จันทรุปราคาได้กำเนิด ภายใต้เสียงลำไรมนุษย์กำลังเริ่มกลายพันธุ์ ผิวหนังแปรเปลี่ยนเป็นกิ่งก้านของต้นไม้ แท่งเหล็กทะลุออกมาจากกระดูก ภายใต้วิกฤตการกลายพันธุ์นี้ โลกใบนี้จะมีที่ไหนสงบสุขบ้างนะ เฮ้อแล้วทำไมผมถึงมาแล้วสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะเหรอ หรือว่าผมไม่กลัวอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็กลายพันธุ์เช่นกันนะเซ่ถูกกลายพันธุ์เป็นพื้นดิน ทำไมต้องเป็นพื้นดินด้วยล่ะ แบบนี้ก็ไปไหนไม่ได้เลยนะเซ่ทุกคนกลายพันธุ์กันหมด แต่ยังไงก็ยังเป็นรูปร่างคนอยู่นะ อันนี้ก็โทษผมไม่ได้นะ การกลายพันธุ์ทำให้พวกนายนิสัยเปลี่ยนเอง ไม่ว่าถูกกลายพันธุ์หรือไม่ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครรู้สึกถึงการมีตัวตนของผม ความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆ เริ่มถดถอย เหมือนผมจะกลายเป็นดินจริงๆ การกลายพันธุ์นี้กับการที่ตายไปแล้วมันจะต่างกันตรงไหน ล้มตัวนอนเพื่อบอกลาโลกนี้ไปเลยดีกว่า
โถเอ๊ย มีแต่ตัวประหลาด ยังมีคนปกติอยู่ไหมเนี่ย
ผมจะยืนสู้อีกครั้ง ความรู้สึกเมื่อกี้มันคือ 1 ใน 3ความต้องการของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในใจผม เป็นร่องรอยของการมีชีวิต เป็นสิ่งที่ยืนยันการมีชีวิตอยู่ เป็นความรู้สึกที่กำลังเตือนผมว่าผมยังเป็นมนุษย์อยู่
แย่จัง ทำไมถึง
ตัวประหลาดอย่างพวกแกมาทำอะไรบนตัวฉัน ขออนุญาตฉันหรือยังฮะ ฉันไม่อนุญาตให้แต่ต้องคนปกติ ดิ้นแรงมาก ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีความรู้สึก แต่พวกมันทำให้ผมแตกสลายได้ ด้านมืดของการกลายพันธุ์เป็นต้นไม้ และด้านมืดของการกลายพันธุ์เป็นแท่งเหล็ก เป็นเหมือนกระดูกแข็งสองชิ้นจริงๆ ดูท่าแล้วต้องสู้อย่างระวังมากขึ้นหน่อย
ดินพวกนี้เหมือนเป็นกองสูงขึ้นเพื่อปกคลุม หรือนี้มันกำลังปกป้องเราอยู่กันนะ
พื้นดินมันพูดไม่ได้และไม่ได้เป็นจุดน่าสนใจอะไร แต่ไม่ใช่ว่าจะโมโหไม่เป็นนะ และนี้มันเป็นพื้นที่ของฉันและฉันคือพื้นที่นี้ ตัวประหลาดอย่างพวกแกนี่มันเป็นพวกต่ำซ้ำไม่มีสมองเสียจริง พวกแกไม่รู้เลยว่าพื้นดินนี้มันตื้นลึกแค่ไหน จะจัดการพวกแกก็แค่ปรับความหนักเบาของดินก็พอแล้ว ข้าคือเจ้าแห่งแผ่นดินนี้ที่จะฝังศพพวกแก แต่คนที่เราช่วยไปก็คงจะไปจากที่นี่สินะ เพราะไม่รู้ถึงการมีตัวตนของเรา แต่ว่าอยากจะเห็นมันอีกครั้งเพื่อได้ย้อนถึงความรู้สึกที่เราเป็นมนุษย์
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้นายช่วยฉันใช่ไหม
นี่คุณมองเห็นผมด้วยเหรอ
จะพูดว่ามองเห็นก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ แต่เหมือนฉันรู้สึกได้น่ะ ว่านายอยู่ตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่สบายใจ
ค่ะคุณอยู่ที่นี้กับผมเลยได้ไหม
หา
ผมชื่อหลี่เซิงเหมิง ตอนที่เกิดการกลายพันธุ์ผมอยู่แถวนี้พอดีก็เลยกลายเป็นดิน จากที่ผมรู้มาตั้งแต่เกิดจันทรุปราคาโลกก็ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว ทุกๆที่มีแต่ตัวประหลาดที่ทำลายมนุษย์ คุณดูสิผมยังมีจิตสำนึกของคนนะ และผมก็ปกป้องคุณได้ คุณตัวคนเดียวอาจจะถูกพวกตัวประหลาดทำลายได้ไง ต้องมีคนปกป้องดูแล แต่ความจริงพวกนี้มันก็แค่ข้ออ้างและสิ่งที่สำคัญคือ ผมมีเหตุผลที่ทำให้อยากมีชีวิตต่อไป ผมก็ต้องคว้าโอกาสนั้นให้ได้
เออ คุณพูดมาซะเยอะเลย ฉันงงนิดหน่อยนะ
ผมจะเลี้ยงคุณเอง
อ๋อ เข้าใจเลย ฉันซื้อหลี่ลัว ฉันสัมผัสได้นะว่านายนั้นจริงใจและอยากจะให้ฉันอยู่ต่อ และฉันเองก็ไม่มีที่ปลอดภัยที่จะหลบหนีพวกตัวประหลาดนั่นแล้ว
ดีจังเลยงั้นพวกเราไปกันเถอะ ผมจะหาที่หลบภัยให้คุณนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มือของนายเป็นอะไรหรือเปล่า
น่ะ นี่มันอะไรเนี่ย เหมือนมีอะไรมันโดดบางอย่างจากตัวผมไป ใครนะ ตัวประหลาดกลายพันธุ์ที่ผมไม่เคยเห็นงั้นเหรอ